สวัสดีครับ ครูบาอาจารย์ทุกท่านครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาได้นำเอาพระสมเด็จวัดระฆัง เป็นองค์ที่ลงลักดำไว้นะเพื่อนๆองค์ที่พ่อใหญ่มหาตั้งฉายาให้ท่านว่าองค์บุรพาพยัคฆ์นะครับองค์นี้ องค์บุรพาพยัคฆ์ แล้วก็เป็นองค์ที่ พ่อใหญ่มหานี้ จัดได้เป็นองค์ครูนะครับจัดได้เป็นองค์ครู เพราะว่า ล้าง ลักดำออกเนี่ย ก็ยังมีคราบยาง เหมือนกับยางจิกยางลังยางนายางโมกป่าในครั้งก่อน สมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ที่ท่านนำมาเป็นส่วนผสมในครัวเรือน มาทำเครื่องครัว ต่างๆยางจิกยางลังยางนายางโมกป่าเนี่ยถือว่าเป็นส่วนสำคัญ นะครับ ล้างออกเรายังเห็นเป็นลักษณะเหมือนเป็นคราบยางที่ติดอยู่ในองค์พระนะเพื่อนๆเนี่ยคลาสสิกมาก พระยมหาตั้งฉายาท่านว่าองค์บุรพาพยัคฆ์เพราะว่ามีตำนานการออกศึกออกรบ แล้วเจ้าของ ท่านที่เป็นนายทหารแถวค่ายสุรสิงหนาถแถว ปาจีน ตาพระยา สระแก้ว โคกสูงโนนหมากมุ่นนะ ใน ครั้งก่อนที่เกิดสงคราม ปี 2521 22 23 นะครับที่ ยวนกับเขมรแดงรบกันนะ พ่อใหญ่มหาเคยเล่าไว้แล้วนะละเอียดยิบเลยนะเรื่องนี้แหละเพื่อนๆลองเข้าไป search แล้วก็ดู ข้อมูลได้ในช่องมหาส่องพระบ้านนี่แหละครับ นะ เคยเล่าไว้แล้วองค์นี้แหละครับ องค์บุรพาพยัคฆ์นี่แหละ นะ นี่ เกิดเพราะความศรัทธาของเรานะเพื่อนๆ พระสมเด็จเนี่ยท่านก็ เป็นส่วนหนึ่ง ว่าไปแล้วท่านก็เป็นอิฐเป็นหินเป็นปูนเป็นดิน เป็นมวลสารต่างๆนานาที่เจ้าบุคคลสมเด็จท่านนำมานี่แหละ แต่เมื่อเจอ พระอริยสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสวดแผ่เมตตาอธิษฐานจิต ลงไปเขาก็ไปสถิตคลื่นพลังแห่ง จิต ที่นำ พลังจากผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาสถิตอยู่ในก้อนมวลสารเนี่ยเขาจึงคงอยู่ ก่อเกิดเป็น master หรือเป็นมัส ติดอยู่ในองค์พระ นะเพื่อนๆเมื่อวันก่อนนะเพื่อน FC ถามมา พ่อใหญ่มหา พระพุทธเจ้าเราเกิดมาเนี่ยเดินได้เกตเก้าจริงเหรอ แล้วมหา มันจริงไหมที่พุทธเจ้าเราเหาะได้เนี่ยหายตัวได้มันจริงไหมเล่าให้ฟังหน่อยชี้แจงหน่อย นะ ดูแล้วเหมือนเป็นคำถามกวนๆนะเพื่อนๆแต่ว่าเป็นคำถามมีเหตุผลนะ พ่อใหญ่มหาโอเคนะถ้าถามอย่างนี้ <laughs> ถึงแม้ว่าจะดูแบบกวนๆแบบ กวนๆอ่ะแต่ท่านก็ถามแบบมีเหตุผลนะ ว่าพุทธเจ้าเกิดมาเดินได้เกตเก้าจริงเหรอ นะ แล้วพระเจ้าเรานี่มันโอ้หายตัวได้เหาะได้นี่ จริงเหรอ โอ้โหสมัยเนี้ย การที่จะวาร์ปต้องใช้พลังงานต้องใช้เครื่องต้องใช้กลศาสตร์ ยังไม่สำเร็จเลยทำมาเกือบ300ปีเนี่ย ยังวาร์ปยังหายตัวไม่ได้เลยเครื่อง แค่บินได้เท่านั้นเองเครื่องบินน่ะ นะ ท่านถามมีเหตุผลพ่อใหญ่มหาเลย ยังไม่ได้ตอบท่านนะแต่ว่าอ่านเจอแล้วคำถามนี้ เดี๋ยวอีกสักวันสองวันนะเดี๋ยวก็จะมาตอบนะจะทำเป็นคลิปพิเศษนะเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อย ศาสนาพุทธเป็นศาสนาแห่งปัญญานะเพื่อนๆ เป็นศาสนาแห่งปัญญาเป็นศาสนาแห่งเหตุผล จำไว้นะเพื่อนๆ ชาวพุทธนี่ต้องเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะพุทโธเนี่ย พุทธะเนี่ยแปลว่าผู้รู้นะ ดังนั้นใครที่เป็นชาวพุทธเนี่ยต้องเป็นผู้รู้ นะรู้อะไรรู้ธรรมชาติ รู้ทุกอย่าง ที่เกิดขึ้นในธรรมชาติรอบตัวเราเนี่ย รู้ธรรมชาติ ตื่น มีสติเพื่อนๆมีสติอยู่ทุกขณะ จะพูดจะทำจะคิดจะทำอะไรเนี่ยมีสติ เบิกบานนะ ไม่ขุ่นเคืองไม่ขัดข้องไม่หมองใจไม่หงุดหงิดไม่โกรธไม่หลง เนี่ยเพื่อนๆนะรู้ตื่นเบิกบานพุทโธเนี่ย พุทธเจ้าเนี่ยนะ เดี๋ยวคำถามของพี่ FC ตอนนี้เดี๋ยวพ่อมหาจะเอามาตอบให้นะ ตอบแน่นอนนะ ท่านกล้าถามพ่อใหญ่มหาก็กล้าตอบนะ ถามแบบมีเหตุผลด้วยนะ ดังนั้น คงมีหลายท่านคงเดาถูกแล้วว่าพ่อใหญ่มหาจะพูดแบบไหนนะ <laughs> เดี๋ยวถ้าไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้ เดี๋ยวเล่าให้เพื่อนๆฟังแน่นอนนะ อดใจรอนิดนึงอย่างองค์เนี้ย เดี๋ยวเราเข้ากล้องขยายดีกว่าเพื่อนๆจะได้เห็นเป็นเนื้อข้าวสุกนะเพื่อนๆเนื้อข้าวสุก เนื้อข้าวสุกนี่ก็ ข้าวที่ท่าน บิณฑบาตมาได้เยอะเอามาตากนะตาก ตากแล้วถ้า ข้าวเม็ดไหนส่วนไหนที่ขึ้นราขึ้นเชื้อรา นกหนูปูปีกมากัดกินกระเด็นกระดอนไปทั้งก็กวาดเก็บเอามาลง ผสมลงเป็นมวลสารนะก่อเกิดเป็นองค์สมเด็จขึ้นมาใหม่นะ เป็นแบบนั้นเดี๋ยวเราดูกล้องขยาย กำลังสูงไป ด้วยกันนะครับ มาดูว่าเนื้อด้านในแบบจริงๆท่านเนี่ยเป็นยังไง เหมือนกับคล้ายสมเด็จองค์ดำองค์นี้นะ แต่ไม่ใช่เป็นสมเด็จองค์ดำนะเพื่อนๆเนื้อท่านจะออกเป็นอย่างนี้เพราะว่าผ่านการล้างลักมานะครับ ผ่านการล้างมา บอกเพื่อนๆก่อนว่าพระองค์นี้ผ่านการล้างมานะ ก็ยังมาหาล้างเองนะ ล้างเอง เนี่ยเราดู เหมือนมีติ่งหู เหมือนมีติ่งหู เลือนลางนะ เนี่ยพระพักเนี่ยสวยงามเป็นรูปวงรีนะพระพักเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยเราเห็น เกศนะ โคนเกศท่านก็จะอวบปลายก็จะแหลมจดที่ ซุ้มระฆังเลยทีเดียว ดูนะครับนี่ไหม ก้อนมวลสาร ก้อนมวลสาร ก้อนมวลสารเม็ดเนี่ยก้อนมวลสารนะที่พระมหาชีก้อนมวลสารนี้เม็ดพระธาตุนะใสเป็นแก้วเลยนะเพื่อนๆเนี่ย เนื้อนี่ฉ่ำเลยนะครับ เราดูทุกจุดเราดูทุกมุม นะครับ ดูทุกจุดดูทุกมุม เรามาดูด้านหลัง เราจะให้เพื่อนได้ดูใกล้ๆกันอีกครั้งหนึ่งนะดูด้านหลังดูเนื้อข้าวสุกนะแน่น มีรูพุนไปทั่วเลยนะครับ อย่างเงี้ย ปลอมแปลงเก๊เลียนแบบมาไม่เหมือนนะไม่เหมือนอย่างนี้นะ ไม่เหมือนแน่นอนนะเพื่อนๆอันนี้คือความงามของท่านนะ ที่เป็นธรรมชาติ เราดูแบบขยายแบบใกล้ๆกันอีกครั้งหนึ่ง เป็นไงครับเนี่ย เพื่อนๆดูนะครับ ดูเนื้อผิวของท่านเนี่ยโอ้โหแบบ เหมือนกับเป็นฟองเต้าหู้นะครับ ติดในองค์พระเลยนะเพื่อนๆนี่เอาสบายลวดนี่โอ้โหแปรงลวดมาขัดมาถูก็ไม่หลุดนะเนี่ย พระยามหาทดลองมาแล้วนะ แช่น้ำส้มสายชูก็ไม่หลุดนะเพื่อนๆเนี่ย ให้เพื่อนๆได้เห็นใกล้ๆก็ประมาณนี้แหละครับ กล้องไปมหาก็เป็นกล้องแบบบ้านๆนะ ไม่ได้ดีไม่ใช่ราคาแพง แค่ เอามาแบ่งปันเอามาเปิดให้ดูก็ถือว่าเป็นความสุขของเราแล้วนะครับ ความสุขที่คนชอบแบบเดียวกันนะ เพื่อนๆดูสิครับเนื้อด้านใน เนื้อด้านในก็สวยงาม เหมือนฟองเต้าหู้เลยนะเพื่อนๆ เหมือนทางช้างเผือกเลยนะ เรามาดูด้านข้าง ความงาม ก็เกิดเป็นรูป ดังที่เห็นนี่แหละครับ เราดูทุกมุมเลยนะครับ เพื่อนๆท่านใด ดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหา ช่อง ส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ